สวัสดีครับ ผมจำเป็นจากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้มีเครื่องเป็น Macbook Pro เอ สองสองห้าหนึ่ง นะครับ มาซ่อมในอาการเมนบอร์ดช็อตแล้วก็เปิดไม่ติดนะครับ เดี๋ยวเรามาดู อันนี้เป็นเมนบอร์ดนะครับ นี่บอร์ดจำลองก็จะมีประมาณนี้นะครับ เป็นเบอร์ แปดสองศูนย์ขีดศูนย์หนึ่งเก้าสี่เก้า นะครับ อาการที่มาก็จะเป็นอาการเปิดไม่ติดนะครับ ก็หลังจากตรวจเช็คดูแล้วนะครับ จุดที่ช็อตเนี่ยจะช็อตอยู่ในกลุ่มตรงนี้นะครับ ใกล้ๆกับตัว ยู เจ็ด แปดศูนย์ศูนย์ นะครับ แล้วก็ จะมีตรงนี้ด้วยนะครับ แอล เจ็ด หกหกศูนย์ นะครับ ช็อต ถึงกันนะครับ ทีนี้ก็เลยลองทำการแก้ช็อตนะครับ โดยการ หาจุดเสียนะครับ จ่ายไฟเข้าไป หลังจากจ่ายไปแล้วก็มาเจอ
ทางร้านใช้เป็นบัญชีนี้แล้วนะคะ
มีตัวอุปกรณ์ที่มันช็อตอยู่นะครับ
แล้วคุณชำระเหรียญดอลลาร์ต่างๆค่ะ
ก็คือตรงตำแหน่งตรงทางด้านนี้นะครับจะเป็นในส่วนของตัวชุด
เสร็จแล้วรบกวนแจ้งสลิปด้วยนะคะ
พี พี สาม วี สาม นะครับ พี เอ็ม ยู วี ดี ดี Main นะครับ ชุดนี้เนี่ยมัน เกิดการช็อตนะครับ พอชุดนี้ช็อต พี เอ็ม ยู ก็ทำงานผิดพลาดนะครับ เนื่องจากไม่มีไฟไปเลี้ยงนะครับ ทุกระบบก็เลยล่มหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก ยู เอส บี controller นะครับ หรือระบบตัว ไอ ซี Charge นะครับ ก็ทำงานผิดพลาดหมดนะครับ
คุณคุณชำระเงินที่เรียบร้อยค่ะ
แต่ว่าตอนนี้แก้ไขเรียบร้อยนะครับกระแสไฟได้ ยี่สิบ โวลต์ แล้วก็ กินกระแสแอมป์อยู่ สองจุดแปด สองจุดเก้า แอมป์นะครับ แบตเตอรี่ก็ชาร์จเข้านะครับ ตอนนี้ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอเค ก็สรุปไว้ประมาณนี้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนที่มีเครื่องเปิดไม่ติดก็ทัก Line เข้ามาได้นะครับ แอท Smile IT Service นะครับ แล้วก็ ช่องทางติดต่ออื่นๆนะครับ สามารถดูได้บนเว็บไซต์นะครับ Smile IT Service เหมือนกันครับ